กระถินเป็นไม้พุ่มยืนต้นที่มีความสูงประมาณ หนึ่งจุดห้าถึงห้า เมตรโดยประมาณ ลักษณะใบจะเป็นใบประกอบลักษณะคล้ายขนนก จะออกแบบสลับย่อยเป็นคู่ ประมาณ หกถึงสิบเก้า คู่ มีลักษณะเล็ก ส่วนของปลายและโคนใบจะมน ดอกจะมีสีขาวนวล รูปร่างกลมและออกเป็นช่อแถวปลายกิ่งตามซอก ลักษณะเปลือกของกระถินจะบางติดลำต้น ผิวเปลือกมีลักษณะสากมือเล็กน้อย มักพบรอยแผลของการสลัดกิ่งเป็นปุ่มตามรอยความสูงของต้น เนื้อไม้สีเหลืองอ่อนเกือบขาว ส่วนมีน้ำตาลแดง ซึ่งจะพบได้ในกระถินที่มีอายุมากแล้ว